พี่ตอบไปไหนอะพี่ตอบไปไหน
เด็กต่างจังหวัดนี่เขาใส่กางเกงผิดระเบียบอย่างนี้เหรอ
อ้าวไปแล้วเหรอสองคนนั้นอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่ง แป๊บหนึ่งฮะ แม่ผมถือมาฮะชุดนักเรียน แม่บอกว่าเด็กโข่งแม่เลยถือมา ตอนแรกจะไม่ใส่แล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไหนๆก็มาแล้วใส่ส่งท้ายหน่อยนะไหนๆไม่ได้เรียนมัธยมอีกแล้ว ฮะก็เลย ใส่ตัวนี้นะฮะจริงๆตัวนี้แม่ผมซื้อไว้ตอน ที่ผมอยู่ในบ้านแมกโนเลียนะฮะตอนประกวด F8 อยู่นะฮะพอออกมาจากบ้านปุ๊บผมเห็นอ้าวทำไมแม่ซื้อตัวใหญ่จัง แม่บอกว่า ซื้อไว้เผื่อโตอ้าว อันนี้มันม.6 แล้วนะฮะ เอาขอเสียงให้แม่ด้วยครับผม ครับ เพลงต่อไปนี้ที่ผมจะเล่นนะฮะ ขออยากให้ทุกท่านให้ทุกคนนะฮะร้องช่วยกันดังๆครับผม เป็นเพลงของผมเองครับผม เพลงนี้นะฮะ ซิงเกิลที่2ในชีวิตของผมครับผม มีชื่อเพลงว่าวันเดียว วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน เจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันมันว่างเปล่า เมื่อเธอทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้กลับพ้น ไป วันเดียวที่เลิกกัน เธอ คือคนที่รักและสอนทุกอย่า ให้ฉันได้รู้จัก ความรักและ จากคนที่รักก็สอนให้เจ็บ และทิ้งให้ต้องเจ็บอย่างนี้พร้อมกันเร็ว แค่อยากรู้อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักทีว่าไง วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า รู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอทิ้ง ไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน ว่าแต่เข็ม ของเวลา มันช้าและนานที่เดินไป แค่ อยากรู้อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักทีครั้งหนึ่งวันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า ก็รู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า โอ้ แค่เธอทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน อยากจะรู้ อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักที โอ้ วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า มันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอนั้นทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน วันเดียวก็เกินพอ วันเดียวก็เกิน พอ เพลงวันเดียวนะฮะของผมเองนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังสามารถเข้าไปฟังเข้าไปดาวน์โหลดได้นะฮะ พอแล้วฮะพอแล้ว เดี๋ยวเสียงหมด ไม่ช่วยร้องเพลงท้ายๆดีกว่า มันผ่านไปเร็วจังเนี่ย